พิ้งกี้ สาวิกาผิดสัญญากับแม่ปล่อยแม่อ้างว้างสำหรับพิ้งกี้ สาวิกาที่มีข่าวลือสะพัดว่าพิ้งกี้เตรียมหวนคืนวงการบันเทิงและเตรียมออกอีเวนต์แรกที่จังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ 4 มกราคมหลังจากเพิ่งได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวออกมาเรียกว่าชีวิตของเธอตอนนี้ปราศจากแก้วตาดวงใจของเธออย่างคุณแม่อาจจะทำให้เธอไขว้เขวไปบ้างจนอาจจะต้องพักทุกอย่างให้ดีขึ้นเสียก่อนและตอนนี้เองหากใครที่ติดตามความเคลื่อนไหวของนางเอกสาวจะเห็นว่าเธอนั้นยังคงอัปเดตผลงานที่เธอได้รับแสดงไว้เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแถมยังมีการโพสต์ภาพและมีการเคลื่อนไหวบนโซเชียลตลอดเวลาเช่นเดิมซึ่งล่าสุดแม่หนูชนลำพีผู้จัดละครคนดังออกมาอัปเดตรูปของดาราสาวพิ้งกี้ สาวิกาโดยมีการเขียนข้อความคิดถึงสาวพิ้งกี้ด้วยว่าคิดถึงนะคะพิ้งกี้ สาวิกาเคยโทรคุยกันว่าจะเข้ามาหาตอนปีใหม่แม่รอแล้วรอเล่าแม่ขออวยพรให้ลูกแข็งแรงทั้งใจและกายชีวิตต้องเดินไปข้างหน้าอย่างมีสติและแข็งแรงขอส่งกำลังใจไปให้ด้วยความรักนะคะเรียกว่าเป็นการโพสต์ที่ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลามเพราะหลังจากที่เธอออกมาเธอก็เก็บตัวเงียบไม่ติดต่อใครแม้จะมีการอัปเดต IG แต่ก็ไม่ได้มีการตอบกลับใดๆขอขอบคุณข้อมูลจาก socialnewupdate.com ขอบคุณค่ะ